สวัสดีครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแนะนำการใช้งานโปรแกรม ZW3D นะครับ เราจะมาต่อจากวิดีโอที่แล้วในส่วนของงานแม่พิมพ์นะครับครั้งที่แล้วเนี่ยเราใช้ในส่วนของตัว Parting Face ไปแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเราจะสร้างบล็อกนะครับและมาตัดกันซึ่งเราพอเราตัดแล้วเนี่ยเราจะได้ทั้ง Core และ Cavity นะครับก็คือบนกับล่างนั่นเองนะครับ วิธีการใช้นะครับในส่วนของทำ Parting Face เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาใช้ในส่วนของคำสั่งที่เรียกว่า Workpiece นะครับ Workpiece เนี่ยจะเป็นการสร้างบล็อกโดย auto นะครับ auto ยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับพอเราเลือกใช้คำสั่ง Workpiece ครับ คลิกซ้าย1ทีนะครับในส่วนของคำสั่ง Workpiece เนี่ยก็จะมีคำสั่งตัวนี้นะครับตัวแรกครับ Block by Total นะครับก็คือการสร้างบล็อกหรือสต็อกที่มันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับโดยกำหนดไซส์ได้ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า ผมมองมาที่มุม top แล้วกันนะครับมุม top ตรงนี้ฮะก็จะสังเกตว่ามันมีความยาว 200 นะครับซึ่งเราสามารถปรับได้ที่ตรงนี้นะครับตามแนวแกนนะฮะ อันนี้จะออกในแนวทางเท่าๆกันนะครับยกตัวอย่างเช่นเราต้องการ 300 เราพิมพ์ 300 ปั๊บนะฮะตรงนี้คือ 150 ในแนวแกน x บวกนะครับซึ่งเราสามารถปรับได้ที่ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เราปรับนะครับได้ทั้งแกน x y และ z เลยทีเดียวนะครับคือครั้งเดียวจบเลยนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับอันนี้แนวแกน z นะครับ อันนี้เป็นลักษณะเป็นบล็อกแบบสี่เหลี่ยมนะครับซึ่งบางลักษณะงานฮะเราสามารถสร้างบล็อกเป็นแบบกลมก็ได้นะครับนะฮะสต็อกเป็นแบบกลมก็ได้นะครับ core cavity เราเนี่ยอันนี้คอนเซปต์เดียวกันนะครับก็คือกำหนดในส่วนของ radius หรือ diameter มันนะครับ และกำหนดความลึกพวกนี้ได้นะครับนี่ฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวคำสั่งตัวที่ 3 ที่เรียกว่า sketch นะครับ sketch เนี่ยไว้สำหรับ extrude วาดเองเลยฮะว่าต้องการเป็นทรงไหนยกตัวอย่างเช่นสมมติผมเลือกเรียบร้อยนะครับช่องสเก็ตฮะเราจะสเก็ตตรงไหนนะครับเราสามารถกดคลิกขวานะครับเลือกที่สเก็ตตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ฮะแบบนี้ง่ายสุดนะครับคลิกขวาเลือกสเก็ตนะครับและกดโอเค นี่ฮะเราก็วาดเองเลยฮะว่าสต็อกของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบไหนอันนี้ผมยกตัวอย่างเนาะผมวาดคร่าวๆผมใช้ ellipse นะฮะก็คือเส้นทรงไข่นั่นเองนะฮะแล้วเราสามารถกด exit ออกมาได้นะฮะแบบนี้ได้เลยนะครับอันนี้คือแบบแมนตัวสเก็ตนะคำสั่งสเก็ตตัวที่3นะครับหรือนะครับเราใช้คำสั่งตัว block by size นะครับ block by size ก็คือนะครับ อ้างอิงจากขอบชิ้นงานฮะพอดีชิดศูนย์แล้วเราค่อยขยับ offset ออกมา ว่าเราต้องการขนาดเท่าไหร่นะฮะ นะครับเช่นเดียวกันกับตัวสุดท้ายฮะที่เรียกว่า cylinder by size นะครับอ้างอิงจากขอบชิ้นงานนะฮะ และค่อยกำหนดตัว z นะครับแล้วก็ radius นะครับซึ่งในคำสั่งนี้เนี่ยผมจะใช้ตัวแรกนะครับ เนี่ยสร้างบล็อกเองเนาะความยาวเท่านี้นะครับหลังจากนั้นผมดูทางด้านข้างนิดหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยนะครับแนวแกน Z ฮะมัน 40 อยู่ผมลากลงมาเลยนะครับหรือกำหนดที่ตรงนี้ก็ได้นะครับผมต้องการสัก 60 ไปทาง Z บวกสัก 30 แล้วกันครึ่งทางนะครับเนี่ยหรือ 25 ลงมาหน่อยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับแล้วแต่เราขยับนี่ฮะ ยกตัวอย่างว่าสมมุติว่าเราได้แล้วฮะประมาณนี้นะครับและเราก็สามารถกดติ๊กถูกได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ฮะพอกดติ๊กถูกไปแล้วนะครับตัวนี้ก็ยังไม่ตัดนะครับเนื่องจาก solid เนาะอันนี้เราสังเกต solid นิดหนึ่ง นี่ฮะ มันก็ยังเป็นก้อนสต็อกก้อนเดียวอยู่นะครับเราจะมาใช้คำสั่งที่เรียกว่า trim trim เนี่ยจะเป็นการตัดผิวเลยฮะโดยอ้างอิงจาก parting face ของเราเนี่ยฮะ เลือกใช้ปุ๊บนะฮะสังเกตทางด้านซ้ายมือนะครับมันจะมี cavity และ core นะครับตรงนี้อยู่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเรากดติ๊กถูกได้เลยนะครับปุ๊บ เรียบร้อยฮะเราจะได้ตัว solid ที่เป็น cavity และ core นะครับซึ่งเราสามารถกดเปิดปิดได้นะครับที่เป็นลักษณะงานแบบนี้นะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือคำสั่งตัว workpiece และ trim นะครับตัดออกมาได้ทั้ง core cavity เลยนะครับ ขอบคุณครับ